กลับมาครับคุณหมอตุลครับ สักครู่นี้เองมีการลงข่าวกันไอ้ภาพที่ไอ้สื่อมวลชนเขมรเข้าไปที่ตาควายแล้วก็ขี้โม้ขี้อูคุยโตโอ้อวดว่ายังอยู่ในความยึดครองปรากฏว่ารูปเนี้ยคุณผู้ชม กำลังเป็นหอกไปทิ่มเขมรเพราะว่าที่มันยืนถ่ายกันเนี่ยมีคนตาไวไปเห็นข้างๆเป็นกับระเบิดที่ทหารเราเหยียบเสียขาสองคน ไอ้อย่างนี้นี่คือโกหกทุกวันใช่ไหมที่ตาควายเนี่ย
คืออันนี้คือวางใหม่ มันแสดงว่าอะไรป่ะ แล้วมันชนิดเดียวกันด้วย
ถูก
ก็แสดงว่าไอ้ที่16กับ23กรกฎาเนี่ยอันหน้าของที่เขาปฏิเสธเนี่ยอันนี้เป็นการยืนยันละเพราะนี่วางจ่าๆเลยนะ
ฮะ
ทำไมเขาต้องวางเพราะเขาเชื่อว่าเขาแพ้อีก
เพราะว่าทหารไทยกำลังจะยึดหมดแล้ว
พอ เขาถอยไปเนี่ยเดี๋ยวไทยก็ต้องเข้าไปว่าเนี่ยแต่ทหารก็ระวังหน่อยก็แล้วกันเพราะเขารู้ว่ายังไงมันโดยยุทธวิธีเนี่ยสมมุติว่า4สิงหาเนี่ย4สิงหาเนี่ย GBC เนี่ยรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีตอนนี้เราไม่มีรัฐมนตรีว่าการเป็นรัฐมนตรีช่วยรักษาการ รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะท่านณัฐพลเนี่ย คงจะต้อง เปิดเกมให้ดีอย่าทำแบบ รักษาการนายกเด็ดขาด สิ่งแรกไพ่ใบแรกที่ต้องเปิดเข้าไปเลยเนี่ยต้องเหมือนท่านทูตเชิดชัย ก็คือว่าท่านทูตเชิดชัยเนี่ยใน UNSC เนี่ยนะ หมัดเด็ดท่านเนี่ยคือภาพ การสูญเสียที่เซเว่น
ภาพเซเว่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่แหละคือหลักการเจรจาเราต้องเลือกว่า หมัดเด็ดไพ่ใบเด็ดที่จะเป็นข้อลบของฝั่งเขาเนี่ยคืออะไร
เนี่ยภาพนี้ไปได้ไหมเนี่ยภาพนี้ที่ว่าเห็นไหมฮะคุณผู้ชมเห็นที่วงไหม
โอ้ถ้าไม่เอาไปนี่ถือว่าแบบโอ้ยหน่อมแนมคือ
เพราะนี่เหตุการณ์นี้คือ30กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้ เนี่ยอ้าวพี่หมอดู
ใช่แล้วข้างหลังนั่นอะไรถ้าไม่ใช่ปราสาทอะ ตัวปราสาทก็เป็นของเราอะขึ้นทะเบียนอะ
เอ๊ะมาลีโสเจียตาจะโกหกภาพนี้ว่าอะไร มาลีตัวบึ๊บของเขมรน่ะ
ผมไม่รู้จำชื่อได้แล้วไอ้ที่ไปที่เจนีวาวันก่อนอะสภานั่นแหละก็พอกันแหละคือ
จะโกหกว่าอะไรถ้าภาพเนี้ย ตะกร้าหิ้วของเหรอ
ของเล่น
ฮะ
ระเบิดของเล่น
มาลีจะโกหกว่าอะไร
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าอะไรนะ ซ้อใหญ่จะจัดการอยู่แล้วกำลังจับตามองอยู่
ไอ้เรื่องเมียหลวงเมียน้อยเราปล่อยเข้าไปแต่เรื่องโกหกทุกวันเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับจริงๆมันมีภาพเลยว่าไอ้เขียวๆตรงนั้นน่ะมันคือกับระเบิดนะครับมันมีรูปเฉพาะกับระเบิดแยกมาเลยแล้วณขณะนี้เพียสัตว์เพียสลัดอะไรเนี่ยเพียสลัดอะไรเนี่ยที่เป็นนักข่าวเขมรเนี่ยลบภาพแล้ว
ไม่เอาไปนะถ้ารัฐมนตรีไม่เอาไปเนี่ยถือว่าโอ้
อันนี้ใช้ไม่ได้เลย
เสียเลยบอกมันคือขอร้องเถอะ
ยอมแพ้เลย
วันอย่าให้ผมต้องมาพูดแบบวันนี้ผมพูดกับภูมิธรรมนะ
ฮะ
ท่านต้องเตรียมตัวไปให้ดี ท่านจะเป็นตัวแทนประเทศไทยและที่สำคัญคือเป็นตัวแทนทหารไทย
ครับ
ท่านนึกหน้าไว้เลย11นาย14นายที่สูญเสียไปนึกถึง ขาขาดสั้นบ้างอย่าบ้างจำใส่หัวไว้เลยท่านจะต้องเป็นคนที่ไปเจรจาแทนทหารเหล่านี้และทหารทั้ง กองทัพทั้งภาค 2ภาค 1ทหารเรือทหาร ทัพฟ้าที่ไปนี่เขาเสี่ยงนะว่าจะโดนสอยโดนอะไรเนี่ยอย่าด้านมานะเราทุกครั้งเราต้องบอกกลับมาปลอดภัย
ฮะ ครับ อืม
กลับมาปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องนึกถึงเวลาท่านไปนะภูมิธรรมปล่อยไปไม่นึกเหมือนไม่นึกถึงอะไรเลยถูกสั่งมาผมเชื่อ
อ่า ครับ
ท่านรัฐมนตรีครับ ท่านณัฐพลครับ ท่านต้องไม่ลืมท่านไม่ใช่นายณัฐพลนะท่านเป็นพลเอกณัฐพล ท่านเป็นนายทหารแล้วนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
อืม
ท่านต้องทำหน้าที่ แทนคนไทยทั้งมวลโดยเฉพาะคนไทยที่ชายแดน 130,000 คนที่ต้องจากบ้านไป คนที่สูญเสียและเสียชีวิตไป
อืม
ทหารที่เสียชีวิตและบาดเจ็บและเสี่ยงชีวิตทั้งหลายเนี่ย ท่านจำไว้เลยแล้วท่านจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดท่านจะต้องแบกหลักฐานอย่างเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังซึ่งผมเชื่อว่าดาวเทียมเราก็มีอยู่ ภาพถ่ายต่างๆก็มีอยู่ไปบอกเขาเลยบอกว่าคุณผิดข้อตกลงข้อที่3ข้อที่4และข้อที่1ถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้อย่าไป นี่คือถ้าจะไปเพื่อได้แบบว่าเป็นไปจูบปากหรืออะไรไม่ใช่ รอบนี้ไม่ใช่
ทีนี้มันจะเป็นภาระคือผมเข้าใจมันเป็นภาระของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมท่านณัฐพลละแล้วผมดูจากที่ท่านให้สัมภาษณ์นะท่านก็เป็นทหารเต็มตัวท่านก็บอกเลยว่าลูกน้องตายถามตรงๆเหอะ กลัวที่สุดคือกลัวคนกันเองนี่แหละขัดขาท่านณัฐพลไม่กลัวหรอ
ผมไม่แน่ใจวันนั้นจะเข้าไป มีใครไปบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าก็คือ ผมก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ถ้าท่านกำลังนึกถึงในสมองท่าน ในจิตวิญญาณของท่านท่าน คิดถึงท่านคนเหล่านี้คนไทยทหารไทยแบบนี้ ท่านจะทำหน้าที่ได้ดีท่านต้องเตรียมตั้งแต่วินาทีนี้เลย นะครับเหลือเวลาอีก4วันเนี่ยท่านต้องเก็บรวบรวมข้อมูลให้ดีที่สุด
ฮะ
ผมเชื่อว่าระดับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ย ต้องมีทีมงานทีมเส นะครับรวมทั้งเนี่ยผมว่านะสื่อมวลชนทั้งหลายส่งไปเลยครับที่กลาโหม
อืม
แล้วท่านต้องเก็บรวบรวมเลือก เขาให้พูดกี่นาทีก็เท่านั้น แต่หลักการพูดที่ดีที่สุดคือเริ่มเปิดมาเลยเอาเลย ขึ้นมาเลยข้อตกลงมี7ข้อ
แต่มันเป็นทวิภาคีไม่ใช่เหรออ่า
ท่านทำอะไรไปบ้างแต่สื่อทั้งโลกจับตามองครับ
อ่า
คุณเปิดเกมมาอย่างไรไม่ว่าจะพูดทีหลังหรือพูดก่อนเนี่ยเปิดมาเลย7ข้อ คุณเบรกไปแล้ว3ข้อ บอกพูดอย่างนี้เลย
คือภาษาวัยรุ่นบ้านเราอ่ะพูดง่ายๆท่านบิ๊กเล็กท่านจะต้องไปถึงพร้อมด้วยข้อมูลที่ตบเกรียนเอาให้เกรียนเขมรมันแตกให้ได้
คือแล้ว เรารู้ว่าผมไม่เรียกปฏิญญามาเลเซียนะผมเรียกว่าปาหี่มาเลเซีย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไปเนี่ยเพื่อลบล้างคำว่าปาหี่มาเลเซียทิ้ง
ฮะ
แล้วทำให้มันกลับมาอยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ
ครับ
เราสูญเสียไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ประกาศเนี่ยบอกทำสักที นะครับจะฟ้องฮุนเซนเป็นไอ
ฮะ
อาชญากรสงครามอย่าลืมนะ อย่าลืมอย่าแกล้งมันลืม
มีใครประกาศมีใครประกาศผมยังไม่เห็นเลยนะ
มีอาจจะแต่ว่ามีแน่นอน
ผมเห็นแต่พลโทพงศกรรอดชมพูออกมาเรียกร้องไม่เรียกร้องให้มีคนไปฟ้อง
ไม่ ในนี้มีคนหลุดมาแล้วเดี๋ยวเราไปย้อนดูแต่ในรัฐบาลมีแน่ๆมีแน่ๆนะครับแล้วก็อย่าทำเป็นลืมสองเนี่ย
ในรัฐบาลเลยเหรอ ฮะ
เหตุการณ์ที่ก่อนจะบินไปเนี่ยที่บอก1 ต่อ 50,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้อง อันนี้ปกติไม่เชียร์นะขอเชียร์เซียนหนูหน่อย บอกว่าการที่คุณบอกจะยกเลิก MOU 43 และ 44 ที่ 43 มีแผนที่1 ต่อ 200,000 แล้วก็ใน 44 มีแผนที่ของลอนดอนปี 2513 ที่อีผ่าเข้าไปกลางเกาะกูดแม้ทำเหนียม เข้าไปร้องติ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นMOU ที่ใช้ไม่ได้ เป็น MOU ที่มีไว้ฉีกไว้แหก ไม่อย่างนั้นเหรอทหารเนี่ยถึงต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องประท้วงไป600ครั้งอ่ะ
คืออยากจะให้บิ๊กเล็กเนี่ยเอาเรื่องยกเลิก MOU แบบที่ภูมิใจไทยเขาเสนอไปที่ JBC ด้วย
ผมคิดว่าทางรัฐผมอยากให้ทางสภาเนี่ยนะรีบทำด่วนเลยเพราะว่ามันเป็น backup ถ้าเกิดสภาบอกว่ายกเลิกเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องยกเลิก
อย่างนั้นฝันของคุณหมอตุลไม่เป็นจริงหรอกครับ
ย
ไม่เป็นจริงเพราะว่าสภาไทยมันมีพรรคอยู่พรรคหนึ่งเสียงมันเยอะที่สุดแต่
อม
เวลาเขมรยิงโรงพยาบาลมันไม่ประนามฮะแต่ตอนนี้โรงพยาบาลบอกว่าไม่รับเขมรมันประนามทันทีเลย
ไอ้พวกนี้อย่าป่วยนะ ไปโรงพยาบาลเอกชนเลย อย่าไปอย่างนี้นะเพราะว่าอะไร
เชื้อโรคก็ไม่กล้าเกาะพวกนี้เชื้อโรคไม่กล้าเกาะ
เว ลานี้เนี่ยถ้าคนที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยแสดงว่าเขาเจ็บจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังพลเนี่ยเขาน้อยลงนะครับ เขาเรียก capacity หรือความสมรรถนะศักยภาพเนี่ยเขาลดลงเขาโดนโจมตีไปโดนระเบิดไป ดูภาพสิมันก็มีกระจกแตกมีอะไรรวมทั้งคนที่ต้องอพยพออกไป นะครับรับได้น้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าจะรักษาเขมรเขาก็รักษาแต่ขอเป็นอะไรฉุกเฉินจริงๆ
ฮะ
ถ้าเกิดเป็นเคสที่เขาเรียก elective เนี่ยเขาบอกสกรีนเสร็จเขาบอกเชิญไปก่อน
อืม
ยังไงเขาก็ต้องเก็บศักยภาพไว้รักษาคนไข้ไทยก่อนเพราะตอนนี้มันเป็นไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะครับ
ฮะ
ผมอยากจะเรียกว่าการเคลื่อนไหวนี้ผมไม่รู้จักหน้ามันด้วยซ้ำไปว่าเป็นสส
อืม
นะมีใครรู้จักบ้างเพราะผมคิดว่าตรงนี้เป็นเป้าหลอกมากกว่า ให้เราไม่ด่าภูมิธรรมเราไม่ด่ารัฐบาล
คุณหมออาจจะไม่แปลกนะที่พูดประโยคเมื่อกี้ว่าไม่รู้จักเพราะว่าถ้าไปถามประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะเขาก็ไม่คิดว่าเป็นสสไทยเขานึกว่าเป็นพวก
สสเขมร
ไม่ตอนแรกเป็นพวกก่อความไม่สงบที่ภาคใต้เลย เขานึกอย่างนั้นเลย เพราะ คนเหล่านี้ เวลาเจ้าหน้าที่ที่ภาคใต้สูญเสีย พวกนี้จะมุดอยู่ในรูแต่เวลาที่พวกก่อความไม่สงบสูญเสียพวกนี้จะรีบออกมาเลยไม่ได้จะต้องรักษาสิทธิ์เขาเช่นกันระเบิดมาลงโรงพยาบาลไทยพวกนี้ก็มุดอยู่ในรูแต่พอไม่รับรักษาเท่านั้นแหละออกมาทันที
ผมขออย่างเดียว อันนี้มันสเปคของพรรคเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยคน
ด่ากองทัพด้วยด่ากองทัพด้วย
ที่เลือกเขาที่แล้วนะที่บอกกองทัพส้นตีนเนี่ยก็อย่าเลือกอีก นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ผู้ที่ถามว่าทหารมีไว้ทำไมอ่ะ เขาตอนนี้ต้องถามแล้วพรรคส้มมีไว้ทำไม มีเอาไว้ขัดขวางใช่ไหมมีไว้ทำเพื่อสิทธิเสรีภาพของคนชาติอื่นที่จะมา กินเงินกินทองหรือกิน สิทธิของคนบ้านเราอ่ะ ผมยังแทบไม่ได้ยินเขาพูด สิทธิของคนไทยเท่ากับพวกที่เขาเรียกร้องเลย
เฮ้ยงี้ ผมจะพยายาม ถามให้สุภาพนะเพราะผมก็คุมอารมณ์เช่นกันเขาบอกว่าการที่โรงพยาบาลไม่
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
<laughs> การที่โรงพยาบาลไม่รับผู้ป่วยเขมรเนี่ยนะมันกระทบกระเทือนต่อเกียรติภูมิประเทศเลยนะ
ผมว่านะถ้าผมเป็นหมอ ที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นนะ ผม อีอย่างว่าหรือไอ้
โอ้
คือนี่ มาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ในโรงพยาบาลชายแดนในสถานการณ์นี้สิ
อืม
แล้วจะรู้
อืม
เหมือนกับตอนที่บอกว่าในสถานการณ์โควิดอ่ะ คุณมาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ไหมทุกคนเสี่ยงที่จะติดโควิด อันนี้เสี่ยงอะไรเสี่ยงระเบิดลง
อืม
เขาต้องเสี่ยงแทนที่เขาจะไปหลบอยู่ที่บ้านหรือหลบไปอยู่ศูนย์อพยพเขาต้องมาทำงานเพราะว่าอะไรก็จะมีคนที่ยังป่วยมาแถมบางคนก็เป็นเขมรอีก
ฮะ
คนเขมรที่กำลังป่วยอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ไล่กลับนะเฟ้ย
อืม
เขายังรักษาต่อเขาเป็นหมอ
เขาแค่ เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเกิดสถานการณ์วุ่นวายให้จำกัดว่าให้อยู่ตรงนี้แค่นั้น
แล้วก็ต้องเหลือที่เอาไว้เผื่อจะมี คนไทยป่วยเพิ่มเติม
อืม
คุณคิดเหรอว่ามีอยู่แค่นั้น แล้วถ้าโดนระเบิดเพิ่มขึ้นมาล่ะ เฉพาะหน้าเนี่ยนะ ทหารชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดเขาบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก่อน
เอาผมถามงี้นะสมมุติเลยนะสมมุตินะอยู่ๆมีเขมรแบบโอ้โหใกล้จะตายมาเนี่ยถามหมอเนี่ย
รักษาแน่นอน
ยังไงก็ต้องรักษาถูกไหม
แน่นอน
มันไม่มีหรอกเกียรติภูมิที่ไปกระทบอ่ะมันมีแต่พวกสสที่มันไม่รักชาติอ่ะ
ไม่รักษาสินั่นแหละคือทำลายเกียรติภูมิของตัวเองที่ทำมาตลอดชีวิต
แล้วโรงพยาบาลเขาก็ออกแถลงการแล้วทีนี้กลับมา มันก็จะมาเข้าว่าแล้วอย่างเงี้ยสภามันจะสามารถที่จะรวบรวมเสียงไปยกเลิก MOU 4344 ได้เหรอคุณหมอ
ผมคิดว่า ก็ปล่อยเข้าไปคงพักเดียวแหละ อย่าลืมว่าอันเนี้ยภูมิใจไทยก็มา
ถ้าภูมิใจไทยเสนอเพื่อไทยจะยอมเหรอ
คราวนี้ผมไม่มาก็คือ เพื่อไทยเนี่ยนะ ผมบอกได้เลยบอกว่าอันนี้เนี่ยก็คือ เสียเหลี่ยมเขาเรียกเสียเหลี่ยม ผมจะถามกลับโดยบอกจริงๆครับภูมิใจไทยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้คุณยังอยู่ในรัฐบาลคุณจะกล้าเสนอไหม แต่จริงๆมันน่าเสนอมานานแล้วนะแล้วประชาชนก็เรียกร้องมานานนะให้รู้ไว้ด้วยเสียหนู
อืม
ประชาชนเรียกร้องมานานแล้วเพราะทุกคนเนี่ยคาใจบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศณปี
อืม
43 นะครับรัฐบาลชวนนะครับนะ โดนวางยาหรือเปล่าที่ยอมให้
อืม
เอาหลักฐานซึ่งเรารู้ว่าเป็นหลักฐานเก๊น่ะ เพราะว่าเมื่อปี 2505 ถูกใช้นี่ทิ่มแทงคนไทยจนไทยไม่ยอมไป ICJ อีกเลยอ่ะ
เข้าใจแต่ตอนเนี้ยประเด็นก็คือว่าณขณะเนี้ยเราดูเหมือนว่าฝ่ายการเมืองเราเนี่ยมันพึ่งพาไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ไร้สมรรถภาพอย่างเดียวนะ มันที่น่ากลัวคือมีใจออกห่าง จนหลายคนเนี่ยบอกว่าไส้ศึกเนี่ย กับข้าศึกเนี่ยอะไรน่ากลัวกว่ากัน
นี่แหละ
ข้าศึกเรายังมองเห็นนะ
ถูก
ว่านี่คือข้าศึก
มันยังยิงปืนใส่ให้เราเห็น
แต่ไส้ศึก แล้วมันดันมีตำแหน่งเราอีก
นี่แหละครับ
มีตำแหน่งด้านบริหารของเราอีก อันนี้แหละคือตรงกับพระบรมราโชวาทร.9 เลยรัชกาลที่9เลยบอกว่าถ้าเอาคนไม่ดีเข้ามาอยู่ในอำนาจบ้านเมืองจะเดือดร้อนวุ่นวายได้นี่แหละครับทุกๆครั้ง
ฮะ
ที่รัฐบาลที่มีอำนาจของตระกูลนี้มาเนี่ยนะลบกับเขมรทุกทีเลยคุณดูดิ ไอ้รัฐบาลเผด็จการเนี่ยแหละที่ เหม็นไม่กล้า หืออืออเลยอะไรเลย
ไหนๆก็ลากมาการเมืองแล้วเดี๋ยวขอพักตรงนี้ไปอยู่ดีกินดีนะครับแต่ถ้ายืนยันตรงนี้นะครับว่า ในฐานะประชาชนเห็นด้วยกับการที่สภาจะเปิดแล้วก็ใช
ยก้เลิกซะ
กลไกสภาไปยกเลิก MOU 4344 แต่เพียงแต่ว่าศึกในว่าใหญ่แล้วไอ้ไส้ศึกที่อยู่ในสภาอาจจะขวางแค่นั้นเองถูกไหมครับ เดี๋ยวเราพักกันนี้ไปอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วกลับมาช่วงสุดท้ายกันครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราล่ะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ